เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ในปีที่ผ่านมาสร้างปรากฏการณ์เป็นเหรียญห้าบาทที่มีราคาประมูลสูงถึง สามแสน กว่าบาทนะครับ แต่วันนี้นะครับเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งไม่มีใครเคยพบมาก่อนเป็นครั้งแรกครับ เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ปัจจุบันพบว่ามีสี่แบบนะครับ สามแบบเป็นเหรียญที่ราคาแพงหายากมากนะครับ ราคา สามแสน กว่าบาทก็มีนะครับ บางรุ่นก็หลายหมื่นบาทนะครับ แต่รุ่นที่พบเห็นขณะนี้นะครับ เป็นเหรียญห้าบาทที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนเลยนะครับ ลักษณะเหรียญเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเหมือนเหรียญ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ หรือเหรียญอนามัยโลกนะครับ ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีที่ ผลิตมาเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ ด้านหน้านี่ตัวอักษรเนี่ยจะคล้ายๆกับเหรียญบาทปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ พระบรมรูปเนี่ยจะคล้ายมากนะครับ แทบว่าจะเป็นตัวเดียวกัน แต่ตัวหนังสือเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน ถ้าเกิดท่านสังเกตนะครับ เหรียญบาทปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กับเหรียญ อนามัยโลกครบ ยี่สิบห้า ปีเนี่ย ตัวหนังสือเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นเหมือนเหรียญ ห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ที่พบเห็นทั่วไปนะครับ ที่เป็นพระครุฑพาหะเนี่ยนะครับ แต่ว่ามีขนาดที่เล็กกว่าเท่านั้นเองนะครับ เหรียญตัวนี้นะครับ เป็นเหรียญตัวแรกที่พบนะครับ ไม่เคยมีปรากฏบันทึกไว้ใน หนังสือหรือตำราเล่มใดๆมาก่อนนะครับ ก็คาดการณ์ว่าเหรียญตัวนี้จะมีราคาหลายแสนบาทนะครับ เป็นเหรียญตัวที่พบล่าสุดของวงการเหรียญกษาปณ์เมืองไทยครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ พบกันใหม่วันอังคารหน้าเวลา สิบนาฬิกาครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ